สวัสดีครับ ผมเจ้าชายน้อยนะครับ ย่าบอกว่าตอนไปนิวซีแลนด์ เห็นร้านแมคโดนัลด์อยู่ตามเมืองใหญ่ ๆ หรือเมืองหลัก แทบจะทุกเมืองเลย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับแมคโดนัลด์ไม่ใช่อาหารประจำชาติของนิวซีแลนด์สักหน่อย ย่าเขาเข้าไปค้นมาแล้วก็พบว่าที่แท้แล้วแมคโดนัลด์นั้นมีต้นกำเนิดมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ที่น่าสนใจมากก็คือแมคโดนัลด์เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเครือร้านอาหารจานด่วนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย ธุรกิจนี้ก่อตั้งขึ้นในปี 2483 ครับ ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย ผู้ก่อตั้งชื่อดิกและแมคโดนัลด์สำนักงานใหญ่ของแมคโดนัลด์อยู่ที่ชิคาโกครับ โดยบริษัทแมคโดนัลด์จะมีสินทรัพย์ 50,000 กว่าล้านในปี 2563 แล้วก็ในปี 2556 นั้นพบว่ามีพนักงานล้านกว่าคนทีเดียว อาหารหลักก็คือแฮมเบอร์เกอร์ ไก่ เฟรนช์ฟราย และเครื่องดื่ม เจ้าชายน้อยฟังย่าเล่าแล้วรู้สึกตื่นเต้นมาก เอาไว้ผมโตแล้วผมจะไปกินแมคโดนัลด์นะครับ